บอกอะไรของเขาอะ แล้วเปิดอยู่ไหนอยู่เพื่อนแล้วหนู
แม่น ใช่ใช่ มันติดแน่
ตอนนั้นเราเห็นตอนนี้หน่อยนะ
ตอนเพิ่นมาเวลาว่างบ่
เปิดร้าน
เปิดร้านซูม
อ๋อ ผมอยู่ตอนนี้วันอาทิตย์ ผมอยู่ตอนนี้วันอาทิตย์
แล้วขายดีอยู่อะไรเนี่ย เจ้าไม่ได้ไปหาเราเหรอ
เออเขาต้องไปอยู่เนาะ
เจ็บนี่เอาออกเลยบ่เอาเจ้าเลย
ออกเลย
กินก็
ไม่ได้สับ
เอาเอาไปกินใส่อันนั้น ใส่ ให้มันเกิด
อย่างเกิด
มันสิเกิด
เสียเกี่ยงเกิด
มะละกอครับ
นี่บ่
กับนี่บักพริกนี่หยัง
บ้าทิ้งใส่บ้านเขาได้ไง
เม็ดพริกอะเม็ดพริกมันจะเกิด
เออ
แล้วมันสิ
กับนี่พริกนี่
เดี๋ยวล่ะ
นี่หยังล่ะนี่มะเขือเทศเป็นบ่ล่ะ เออ
เดี๋ยวมา
เอามันสิเกิดนะ เอาอีหลีเอากลับไปเททิ้งไว้เนาะถ้ามันขึ้นมันก็คือ
แม่แม่
มันบ่ขึ้น
มันอยู่ที่ดินกับเมล็ด
มันบ่ขึ้น
บ่ขึ้นก็คือบ่ขึ้น
บอกกับรวมมา
หน้าหนาวน่าจะหนาวแล้ว
โอ้หนาวลมขนาดนี้
ลม
อ๋อ
มันหนาวลม มันหนาวลมแบบ
ลมมันพัด
พอปกติมันก็หนาวอยู่แล้วแล้วมันลมลมแรง
ตรงนี้มันสูงนะตรงนี้
ตาม
แม่ผมก็รุ่นเดียวซ้ำแม่มันเลย
ทุ่งนา
อายุซ้ำกันแม่เนี่ย
ครับ
แม่แน่อะไรอยู่
แม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แม่ห้าสิบสาม
เออ
แต่ว่าตามเนี่ยตายบ่
เออ
เออคือซ้ำยี่ตายนะ
หนึ่งห้าไม่วะ
เออซ้ำยี่ตายเลย
เนี่ยตาย
โอ้จำเซียวกันเลยแบบนี้
ก็แมนเนาะคนตาหลูกลูกเนาะ
อืม
เจ๊ยังไม่รุ่นอยู่เท่าไหร่
โอ้ยยายตาย
อันลูกเล่าแบบเนี้ยลูกลูกยัยตายเนี่ย ไอ้ลูกผู้ชายแล้วเนี่ยจะเงี้ย แต่ละมือแต่ละเว้นมัน ดำดีเลย
แม่กับเพื่อนก็รุ่นๆกันใช่ไหม
เพิ่น อำเภอ
แม่แม่ตัวเองหนึ่งหกหรือเปล่าใช่ป่ะ
อำเภอหนึ่งหก
เออ
เออนั่นแหละแม่แม่ก็ได้แม่แม่แม่ก็ได้หนึ่ง
เขาไม่ใช่เนี่ยที่ว่าใครนะเมื่อกี้เนี่ย เขาวัยรุ่นอยู่เหรอ
ยายตาย
โอ้
ที่ไหน
สไตล์วัยรุ่นย้อมสีผมเลยเนี่ยแต่งตัวแต่งหน้า
ใช่ไหม
สายหุ่นเลย
สาวซิ่ง
เดี๋ยว
หน้าใครเนี่ย
ก็
แม่ไม่มีหงอกไม่มีหงอก แม่ไม่เคยย้อมผม
ไม่ยังหงอกเต็มหัวเลย
แม่ไม่เคยย้อม
เต็มหัวเลยเหรอ
เออก็ไม่มี
ไม่เคยย้อม
หนูก็หงอก
ยายยังมีเห็นไหมยายยังมีหงอก
แม่นี่เต็มเลย
หนูเจ้า
น้องพี่จะมีตั้งแต่อายุยี่สิบ
มัน
แต่ว่าบ่อยแล้วเนาะเราบ่อยเลย
มันที่แรกไม่มีหรอกเออริ้วรอยเยอะ
ก็มีตั้งนาน
โอ้ยมันมันมัน
ไอ้บอยยังเป็นน้องเขาอยู่เลย
บอยมันสามสอง
อืมเกิดสามสอง
เฮ้ยมันเป็นน้องเขา
สามสอง
บอกเป็นน้องเขาปี
สองเดือนพี่บอยเกิดสิ้นปีธันวา
เออ แต่หน้ามันไปไหลอยู่เนี่ย เออมันก็รุ่นรุ่นรุ่นเขาใช่ไหมบอย
เออสามสอง ยังไปปล่อยของเราเราจะไปหลอกป่าอยู่
แล้วไปตั้งนิ่งอยู่เดียวถ่ายได้ใช้รุ่นสองคนถ่ายคลิปอ่ะตัวนี้ตัดหญ้าที่ไม่พูดอะไรทั้งสิ้นอ่ะแนนแล้วก็ตัดหญ้าไปเสียงเสียงแต่ช่างตัดหญ้าแล้วก็ไอ้หนุ่มถือกล้องตาม เดียวอ่ะ
ไอ้ไอ้ลูกกับเรื่องกล้อง
เดินเสีย
คนคนเล่นเราเดินอยู่นะ
มากเลยถ่ายคลิปเดี๋ยวไหนไม่มีคำพูดเลยแล้วคิดว่าแนนเข้าใจไหมว่ายี่สิบนาทีจะให้ต้องแม่มานั่งใส่เสียงอ่ะแล้วแม่จะต้องพูดอะไรมากมันน่าเบื่อมาก
เดี๋ยว
ถ่ายด้วยดวงนึงอ่ะตอนที่ยังไม่มืดเนี่ยมันมองเห็นอยู่
ใจเย็น
นี่จะมาให้คุณค่าเดียวตลอด
ตอนพระอาทิตย์ตกตกทางนี้นี่
เขายังไม่
ไม่ใช่
ตอนขึ้นมันขึ้นทางนี้ตอนมันตก
ญาติพวกญาติอะไรก็ไม่กลับมา
ซ่อนเนี่ยจังอะ
อาทิตย์อาทิตย์อ่ะ
ไม่รู้ตกข้างหลังไม่รู้
โตกตรงนี้แหละ
แนนแนนบอกว่าเดินลงไปได้
นะเนี่ย พระอาทิตย์มันตกข้างหลังว่ะ
ใช่นี่
ถ้าไม่ลง
ที่บ้านที่บ้าน
โอ้จำไม่ได้เหรอพี่พอดี
ให้ให้ดูบ้าน
มันตก
บ้านแนน
ตก
ที่กาฬสินธุ์ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์
ตอนนั้นที่จำได้ที่ครับ
กุฉินารายณ์นี่รู้สึกว่าอยู่ใน เมืองกุฉินารายณ์
ที่พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้
อยู่ในพุทธประวัติ น่าจะใช่นะเมืองกุฉินารายณ์ ครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆหน้าบ้าน ยังไม่เห็นติดต้นติด มองไปก็จะเห็นทิวเขาอยู่ ภูเขาไหม บ้านก็จะเป็นสี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
เราก็ถามมาถาม
อยู่ที่ตัวอำเภอกุฉินารายณ์
ไอ้มาเล่นกันสองคนเล่นก็
ก็จะมีทุ่งนาด้วยมีป่าทุ่งนา
แล้วสักพักหนึ่งว่าใจอยู่ไหนอยู่นี่อ้าว
ภูเขาไกลๆนู้น
หัวพุ่งเลย
บ้าน
ยกตรงหัวพุ่งเลย
บ้านชั้นเดียว
ว่างหรือเปล่าว่างไปเก็บ
สี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
แอบอยู่นั่นแหละ
พอดีนะ พอดีอ่ะ พี่โยกไปเลย
หลังใหญ่พอสมควร แล้วนี่ก็อยู่ เดินออกซอยสัก ไม่ถึงร้อยเมตรอ่ะ สัก ห้าสิบเมตร ก็จะถึงถนนใหญ่แล้วก็มีตลาดอยู่ฝั่งตรงข้าม บ้าน อากาศดีครับช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาว
พอดีนะเล่นกับแอบเบิ้งแล้วบอก
แต่ไม่คนตัดตัวของเรา
อากาศดี
ตัดอยู่
เดี๋ยวจะ
มันมันโกงลงมากอะเนี่ย โกงลงมากหอดเนี่ย แต่จริงนั่นน่ะ
อุ้ย
เกิดก็เลยให้เอาเบียร์มาตัด
ข้าวมาก ข้าว
เดี๋ยวเราเห็นงานแบบ
อันอันนี้ก็ที่ของเราใช่ไหม
ไม่ค่ะของเขา
อ๋อของเขา
มึงไงเจ้าของที่นอนอยู่
อ๋อ
เราแค่กำแพงนี่แหละ
อ๋อเราแค่กำแพง ข้างล่างเป็นทุ่งนาภูเขาอากาศดี นี่ก็กำลังเตรียม เตรียมทำกับข้าวตอนเย็น
เปิดได้ ท่านหนึ่งเปิดแล้ว
มะละกอกุ้ง
โห
ปลาหมึก
เดี๋ยวย่างหมูก่อนเนาะรู้ทำไมไม่ไปก่อไฟล่ะลูก
หมู
เดี๋ยว
เสบียงเต็ม
กินกับมีตังค์แต่เรากินกับตำส้มตำ
ก่อไฟไว้ก่อน
อุ้ยลืมซื้อไอ้นี่มาแล้วแม่
ย่าง
พอใจแต่แม่ที่มีฉากที่มาตรงเนี้ย
มา เออไม่ได้
นั่นแหละพี่พี่อยู่ตรงนั้นพี่เห็นเองด้วยแต่เองไม่เห็นพี่
นะฮะ ปาร์ตี้ที่กุชินารายณ์ กาฬสินธุ์
พี่ปีนอยู่ตรง
จากที่นี่ก็ไป วัด หลวงปู่ศิลาก็ประมาณยี่สิบโล
มันมีตัวแค่สองคนนี่มันอะไร
นี่ไงผักกรอบเนี่ย
ใช่
แช่ในน้ำก่อน
เอ
เดี๋ยวใช่
ก็ได้เลยกระมังกระมังอาหาร
นี่เหรอ ไปบ้าน
เนี่ยเนี่ยเอาหม้อก็ได้เนี่ยหม้อเนี่ยรถเนี่ยหม้อเนี่ย
เอาหม้อก็ได้นี่
คุณแม่มาเจอคุณ
คะน้ามาแช่
โอ้ยข้าวเต็มหม้อ
ก็เพิ่งหุง
ข้าวก็เป็น
เพิ่งหุงไวไรเนี่ย
เครื่องข้าวเหนียวเครื่องเบา
นึกว่าปกติบ่ได้
แล้วก็มันมี
นึกว่าปกติหุงไว้
แช่เอาดิพักไปเลย ไม่ต้องแช่หรอก
เนี่ย
แช่แช่
เอ๊ะแค่นั้น ก่อไฟเดี๋ยวติดกว่านี้มันจะติด
เอาแบบนี้อันนี้หรืออันนี้นะใครออกเริ่ม ใครออกไม่เริ่ม อันนี้อันนี้ไม่ได้เริ่มก่อนนะการยิงยาวก็จะเป่ายิงชุบโอ้ยอันนี้หนึ่งสองสาม
เอาออกมา
อันนี้สองไม่ได้หรอกคุณ
มันไม่ได้ไม่ชัดนี่มันไม่ไม่ลูก
ผิวถอย
ไม่ต้องเอามาดูว่ามันมีกระดูก ไม่ต้องเอามาหรอกเดี๋ยวมันกินก่อน
ไม่ได้ พี่ขอเป็นห้า
มันเต็มหรือยังอ่ะ เอาออกมาก็ได้เธอ
อย่างน้อยคุณต้องสามสี่ห้าหกหกหกนับนับก่อน
ดูเหรอ พ่อเลยบอกเดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่อย่างเอาพอดีพอดี
พอแล้ว
รออยู่
เอามาเลยเดี๋ยวจะโทรหายาย
ไม่เป็นชั้นนะขอให้พอดี
เมื่อคืนนี้แม่อาบน้ำเสร็จแม่ก็เลยนั่ง
อยู่ตรงนี้
ยายนวดเอว แม่ก็เลยไปนวด
อันนี้พอดี
พอแม่นวดเอวนวดหลังให้
เราเราเราไม่
ไม่มีสายเข้า
เรื่องสีแดงก่อน
เอาเอามาเลยเดี๋ยวโทรหาแม่
อย่างนี้อยากก็กระเป๋ายิ่งชอบกระเป๋าได้แหละ
นวดหายไปด้วย หายไปด้วย ยายเมื่อคืนแม่
สามเอาสีเขียวอีก
แกถามว่าทำไมขาบวมเท้า
หนึ่งสอง
แกบอกว่าแกนั่งนานนั่ง
สามสี่
อืม
ห้าสามโอ้
ตั้งแต่
หนึ่งหนึ่งหก
ยายรู้ว่ารู้
ห้าหก นี่ไง
แม่ไปนวดให้แม่ถามว่าทำไมขาบวม
เฮ็ดกฐินมาตั้งมืออะไร
นี่บ้านของแกเนี่ย
เขาเจ้ากฐินแม่ก็หมายถึงว่าคนที่ทำกฐินมา
คนอื่นไม่รู้ใคร
คนอื่นเข้าไปรวม
เออเขามาเห็ดปูวัด
เป็นจริงๆถ้าถ้าถ้า ถ้าเขาก็ทำมามันจะเป็นกฐินชาวบ้านถ้าเป็นกฐินชาวบ้านมันถูกอยู่แล้วไงแต่ที่นี่คนเขาเป็นแบบปลัดอำเภอใช่ไหมปลัดอำเภอเก่า อำเภอเวงน้อยเขาเขาก็เซ็นไปแล้วที่นี่เขาไปทำวัดนู่นวัดนี่วัดนี่แต่ปีเนี้เขามาทำวัด วัดที่บ้าน
บ้านเองบ้านเอง
ไปแสน
แต่สี่
แสนสี่หมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นสามพันร้อยยี่สิบร้อยร้อยร้อยยี่สิบห้าบาท
บ้านบ้านเล็กๆเหรอครับ
บ้านบ้านหมู่บ้านก็ไม่ถึงสามสิบหลังคายี่สิบกว่าหลังคาหมู่บ้านเล็กๆแต่ว่าถ้าถ้าบ่มีใครมารวมกันเองมันจะได้
ประมาณสามสิบห้าหลังคาเรือนประมาณ
แต่ก็อยู่ไม่ครบอ่ะ สามสิบห้าหลังคาแต่ก็อยู่ไม่ครบ
มันมีเลขที่บ้านไปถึงเกือบร้อยอ่ะ
อยู่ในในป่านู่นเนี่ยบ้านอยู่ข้างหลังด้วย
ก็แต่ก่อน ใช่ รวมแล้ว
ที่ไปออกไปทั้งวันไม่ได้เลย
เออไปสองสามหลังหมายถึงแต่ก่อนที่มันมีบ้านเล็กที่เยอะๆเป็นเพราะอะไร ก็บ้านเขาสูงเขาแยกออกไปเป็นบ้านเขาสูงแต่ก่อนเขาอยู่ด้วยกัน
ดีเดียวกัน
แล้วเขาแยกไปเป็นเป็นหมู่บ้าน
ไม่ญาติพี่น้องเราก็ย้ายออกไปอยู่บ้านละหารบ้างบ้านทุ่งมนบ้านอะไร
ก็ยังพวกพี่เนี่ยนะพวกพี่ใหญ่ว่า
มันก็ย้ายออก
เขาไปอยู่เขาไปอยู่อยุธยากัน
เมื่อก่อนเขาก็มีบ้านแหละแต่เขารื้อออกรื้อออก
ก็เหมือนเนี่ย เนี่ยบ้านยาย แต่ก่อนก็มีคนละหลังละหลังป้าเล็ก เนาะแล้วก็ยายแล้วก็บ้านเธอใช่ไหมก็คือย้ายไปกรุงเทพหมดเลยก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีใครอยู่แล้วก็บ้านเลขที่ก็
ไม่มี
เด็ด
ไม่มีแล้ว
เสียงของคน เสียงโทรศัพท์
ต้องไปไหนละ
หมูเทียงหมูเทียงหมูเทียงก็เหลือเลยตึงมากตอนเที่ยง
รอเสียงตู่นะก็จะไม่ตอบ
ตกของแม่
ซึ่งเห็นเขาไหน
มันเป็นเครื่องไง
ก็ให้เผื่อ
เอาไปสะดุดนี่เลย ฮัลโหลค่ะ ค่ะโอนบัญชีไหนคะ
มองไม่เห็นเลย
ได้ค่ะเออเก้าร้อยเท่าไหร่นะ โอเคค่ะได้ค่ะ จ้ะจ้ะ
โอ้ยอด
เปิดกล้องดูดิ
ก็เลยสามสอง นะ ยอดเดิมเมื่อวาน ไม่ทำไมมันส่งมา
เอาแล้วทำไมโทรศัพท์ลูกมันไม่เชื่อมต่อ
ไหนไม่เห็นมีเลย ที่บอกกับแม่นอนหน้าบ้าน จะไม่เห็น
จอดยัง
จะไม่เห็นมาส่งเลย แล้วไม่ถามว่าถึงยัง
นี่ไม่หาดูนักเรียนกลับบ้าน ถึงบ้านยัง
โทรไปแล้วแต่ยังไม่ไลฟ์ไม่รับสาย โทรหาดู
นั่นก็นั่นเลย
แค่นี้ก่อน
ก็ไปอย่างเงี้ย
ฮัลโหลค่ะเอามาถึงหรือยังคะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พามา วัดพระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ศิลา
วัดพระธาตุ
สวย เอออ่า ถาม ตรงที่จอดรถแล้วเขาบอกว่าหลวงปู่ไม่อยู่ หลวงปู่อยู่ที่อุทยาน อะไรเดี๋ยวเราจะเข้ามาไหว้พระก่อน
เข้ามาตามไป บอกที่
โอ้วัดปรับปรุงมาเยอะครับ แตกต่างกับที่ผมมาคราวที่แล้ว
ก็จะมีบุญกฐิน บุญกฐินอยู่
มี บุญกฐินด้วยนะที่วัด กำลังน่าจะเตรียมงานเป็นงานบุญกฐินนะครับ อ่ะเราเข้าไปไหว้เธอ เดี๋ยวสวยๆเลยครับ พระธาตุหมื่นหิน โบสถ์โบสถ์ นั่นโบสถ์หรือเปล่าสีชมพู
เป็นไป
สวย
เป็นไป
อืม
ถึงแล้วจ้าวัดพระธาตุหมื่นหิน
สวย กำลังปรับปรุงอยู่ครับ ปรุงไว้สวยเลยแหละ
เข้าไปกราบ
สวยครับ แต่วันนี้หลวงปู่ไม่อยู่ เดี๋ยวเราก็จะ ขากลับเราค่อยไปแวะ
อืมบุตรบุตรขับรถเข้ามา
นั่นดิเราจอดข้างนอก เราไม่เคยมาเนาะ
เสียตังค์
จอดเสียตังค์ยี่สิบบาท ไม่ไร ถือว่าทำบุญ
อืมไม่เป็นไร
พญานาคสีขาว
อืม
มีพญานาคเนี่ยสีขาว อันนั้นน่าจะเป็นโบสถ์หรือเปล่าโบสถ์สีชมพูอ่ะ
เอ้าไหนว่าไม่ได้มา ไม่ไม่
หลวงปู่อยู่อุทยาน
มาไหว้พระธาตุแต่หลวงปู่อยู่อุทยาน
เดี๋ยวไหว้พระธาตุก่อนเออไหว้ไหว้หลวงปู่ก่อน
ขอโชค
ครับ
ไปไหว้ขอโชค
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่ อยู่ด้านหลังพระธาตุหมื่นหิน ได้อยู่ เออ โอ้โหนี่กำลังสร้างอะไรศาลาเหรอ อลังการมากอย่างสวยเลย ศาลาไม้สักวะเนี่ย โอ้โหกำลังสร้างครับมีหลายอย่างที่วัดกำลังสร้างแต่ยังไม่เสร็จ สวยมากเลย โอ้ สวยจริงๆ ศาลาไม้สัก ใช่เป็นศาลาไม้สักสวย เออด้านหลังของพระธาตุ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ ตรงนี้ก็จะเป็น กุฏิหลวงปู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองเดินมาดู อ๋อ ข้างบน เป็นกุฏิพระหรือเปล่าเป็น เป็นเรือนไม้ กุฏิเรือนไม้ อือหือ ตรงนี้ร้อนมากครับ กำลังร้อนเลย กำลังพากันไหว้ ท้าวเวสสุวรรณ ขอพรอยู่ สงสัยจะขอสามตัวเปล่า <laughs> ได้ได้ได้
โอ้แต่ว่าไม้เสาเสาใหญ่มากเลยนะ
สวยนะสวย
โอ้โหเสาสุดยอดเลยอะ
ไม่แล้ววุฒิไปวัดหลวงพ่อสุริยันมายัง
จำไม่ได้ครับ
สารคามที่ทำจากไม้สักไม้ตะเคียนโอ้
อ๋อยังไม่เคยเข้าไปครับเคยเห็นแค่ผ่าน
เบลิ่ม โอ้โห อลังการมากเลยวัดหลวงพ่อสุริยัน โอ้โห สวยครับ ว่ายนานสงสัยได้ตัวดีมั้นี่ เลยเลยถามดู ขอพร ท้าวเวสสุวรรณ เอครับผม